สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังเตรียมก่อไฟค่ะ อันนี้ขี้ม้า อันนี้เชื้อเพลิงเด้อพี่น้อง เนี่ย มีเศษไม้ อันนี้เชื้อเพลิงค่ะ ฟาง เศษฟางที่งัวบ่กินนะคะ ปนๆ เฮาตักออกมา หอบมาใส่อันนี้นะคะ หอบเอามาใส่กองไฟนะคะ ดูนะคะ ว่าสิตั้งกล้องบ่ได้ค่ะ ขากล้องบ่ได้เอามา ขากล้องบ่ได้เอาออกมาค่ะ นะคะ ก็เลยสิประมาณนี้ นี่ค่ะ วิธี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟซีแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศจ้า มื้อแลงมาแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็สิมาก่อไฟให้งัวเด้อบัดนี้ คูณเอ้ย คูณ อนาคตพ่อพันธุ์นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สำหรับพ่อพันธุ์งามๆ นะคะ บราห์มัน เป็นบราห์มันขาว อันนี้พ่อแดงค่ะ <laughs> บ่แปลกแล้วค่ะ พ่อแดงออกมาลูกก็แดงนะคะ นี่ อีกตัวหนึ่ง นี่นะคะ พ่อแดงลูกออกมากะแดงพี่น้อง นี่ งัวยังบ่ได้พอเดือนเด้นี่ ออกมื้อวันศุกร์ที่ 3 นี่บ่ฮะ ของวันศุกร์ที่ 3 นี่ สองตัว สามตัว สี่ตัว มาลูกมา มาโฮมกันลูก มาโฮมกัน มาโฮมกันลูก มาโฮมกัน ยามมื้อแลงมา มาโฮมเขาสิก่อไฟให้เขาค่ะ สิก่อไฟให้เขาเด้ เนี่ย พ่อเขาแดง ลูกออกมาก็เลยเป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้ก็อยากให้เกาค่ะ ให้เกาค่ะ นวล นั่นค่ะ ตัวนั้นก็งัวแดงค่ะ งัวสาสิได้ห้าโต ลูกงัวปีนี้นะคะ สาสิได้ห้าโต และยังอีกแปดแม่ที่ยังบ่ทันได้ออก ก็น่าสิปลายปีนี่น่าสิเริ่มออกแล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่เดือนกันยาไปจนถึงธันวานี่ออกคักๆ หมดแน่นอนแปดโตน่ะ นะคะ เนี่ย ย้านกันได้ลื่นพี่น้อง <laughs> สิมาก่อไฟแล้วก็เขาก็สิมา เนี่ย ตัวนี้นี่ อุ้ย กำลังตกเกล็ดเด้นี่ เพิ่นเป็นตุ่มเต็มโต พุ้นน่ะ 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 <laughs> หาย ตัวนี้กำลังตกสะเก็ดค่ะพี่น้อง ห้าโต เป็นงัวแดง ตัวหนึ่งเป็นงัวขาว ขาวกับขาวนวลๆ นะคะ อันนี้คืออนาคตพ่อพันธุ์พุ้นล่ะค่ะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ว่าสูงยาว เข่าดี หนังหนาขายาว อุ้ยตายแล้ว ขอโทษ ขอโทษ <laughs> นะคะ ลำตัวยาว แล้วก็เชื่องนะคะ ให้เฮาลูบ ให้เฮาเกาค่ะ ให้เฮาเกานะคะ เนี่ย เห็นบ่ นี่อีกตัวหนึ่ง ออกยังบ่ได้พอเดือนเลยนะ อันนี้แม่นางเด้อค่ะ ตัวนี้นะคะ แม่นาง ยังบ่ทันได้ทับหรือทับแล้วยังบ่รู้นะตัวนี้ เป็นหยังล่ะลูก หืม นี่ อยากให้เฮาเกาค่ะ นะคะ อยากให้เฮาเกา เนี่ย กำลังตกเกล็ดพี่น้องเอ้ย นะคะ ฟ้าทะลายโจรก็ใส่กล้วยให้แม่เขากินนะคะ ลูกเขากินนม ก็สามารถเฮ็ดให้ตุ่มที่ว่ามันเป็นตุ่มนะคะ ยุบพองแล้วก็กำลังตกสะเก็ดค่ะ บ่ได้เอายาหยังฉีดเลยนะคะ เนี่ย แม่ใหญ่กาฬสินธุ์เบิ่งแล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ อันนี้คุณหมอปศุสัตว์เพิ่นแนะนำเด้ คนก็ระบาดงัว โรคงัวก็ โรคสัตว์ก็ระบาด ก็เลยลาวแนะนำ ก็เลยมีกล้วยสุกไปตลาดก็เลาะซื้อกล้วยสุก กล้วยน้ำว้านะคะ เอายามมื้อเช้าสามแคปซูล มื้อแลงสามแคปซูล อยู่ที่น้ำหนักแม่พันธุ์นะคะ แต่แม่พันธุ์ของแม่ใหญ่กาฬสินธุ์น่ะ โตมันใหญ่ 500-600 บ่อยู่ดอกค่ะ แต่ละตัวน่ะ ก็เลยให้มื้อเช้าสามแคปซูล มื้อแลงสามแคปซูล ให้กินติดต่อกัน 3 มื้อ ลูกงัวกินนมแม่ ตุ่มมันยุบแหมนะคะ กะถ้าพี่น้องเฮามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี่ละ โรคระบาดงัวนี่ละ แต่ว่าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ฉีดปากเปื่อยเท้าเปื่อยให้เรียบร้อยแล้วล่ะงัวนะคะ งัวควายน่ะ แต่ว่าลิมสกิ อันที่ว่ามันเป็นโรคเป็นหยังระบาดงัวที่เพิ่นออกอากาศอยู่ทุกมื้อนี่ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็บอกว่า นะคะ หมดหนทางแล้ว ตกใจเด้ คราวนี้ก็เลยมีฟ้าทะลายโจรไปซื้อ สั่งซื้อฟ้าทะลายโจร แบบอัดแคปซูลนะคะ ขายอย่างดีเลยค่ะ กระปุกละ 200 กว่าแหม กระปุกละ 250 เม็ด โอ้ กระปุกละ 250 บาท มีอยู่ 100 แคปซูล กระปุกหนึ่งน่ะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์สั่งมากับให้กินมื้อเช้ามื้อแลง มื้อละสามแคปซูล <laughs> สามแคปซูล งัวน้อยใหญ่ 26 ตัวเนาะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็ให้กิน เน้นตัวละสามแคปซูล แม่ใหญ่งัวที่เลี้ยงลูกอ่อนนะคะ เฮาก็อาศัยว่าให้ลูกเขาได้กินนม ผลปรากฏว่าตุ่มที่มันเป็นพองเป็นตุ่มนะคะ เป็นตุ่มมันยุบซื่อๆนี่แหม มันเป็นตุ่มเต็มตัวแต่บ่มีน้ำเหลืองบ่มีหยังเด้นะคะ จนเดี๋ยวนี้เขากำลังเริ่มตกสะเก็ดนะคะ ก็ต้องขอบคุณเพิ่น ปศุสัตว์หนองไผ่นะคะ เพิ่นแนะนำมาโทรไปปรึกษาเรื่องสัตว์เลี้ยงในสวนค่ะ ในฟาร์มนะคะ ก็สิมี มีควาย มีงัว มีม้า แต่สรุปแล้วปลอดภัยหมดนะคะ นี่ก็คือเฝ้าระวังเรื่อง เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนเนาะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็ต้องเฝ้าระวัง นี่พ่อพันธุ์ค่ะ นะคะ อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่ใหญ่กาฬสินธุ์เด้ นั่นแม่ใหญ่กาฬสินธุ์กำลังก่อไฟค่ะ นะคะ เพิ่นเตรียมมาไว้ให้ก็คือ ขี้ม้า เขาสิตักมาไว้ให้เลยนะคะ ให้คนงานเพิ่นตักขี้ม้าใส่ถ้วยใส่นี่มา เดี๋ยวแม่ใหญ่มาจุดเอง มาก่อเองค่ะ อันนี้ก็สิมีไม้อยู่ล่างสองสามแผ่นนะคะ เศษไม้ แล้วก็เอาขี้ฟางที่งัวกินบ่หมดที่ว่าเฮาราดด้วยกากน้ำตาลนี่ เฮาก็เอามาปก เอามาคลุมนะคะ พอหลังจากมันติดควันมันจะหนาๆแล้ว เฮาก็ตักขี้ม้า ขี้ม้าเปียกๆ ก็บ่ถือว่าเปียกนะคะ กึ่งแห้งกึ่งเปียกขี้ม้า ฝนตกใส่ เอามาใส่ตรงนี้นะคะ เอามาใส่กองฟางที่ควันกำลังขึ้นนี่ เขาก็สิควันไหม้ตลอดทั้งคืนค่ะ ไหม้ขี้ม้านี่นะคะ เพราะมันมีเชื้อไหม้อยู่ด้านล่าง แล้วเฮาก็เอาฟางถมหนาเติบค่ะ เนี่ย ตัวนี้นะคะ ไอ้คูนเนี่ยค่ะ ไอ้คูนนี่เป็นงัวขาวพี่น้อง สูงยาวเข่าดี เป็นพ่อพันธุ์นี่เหมาะเลยนะคะ ถ้าผู้ใดอยากได้บราห์มันขาวนี่ เนี่ย เห็นบ่ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ ถือว่าเลือดสูงนะคะ บราห์มันเลือดสูง เป็นงัวบราห์มันก็เลือดสูงเติบแล้วค่ะนะ เพราะว่าแม่ใหญ่พัฒนาเปลี่ยนพ่อพันธุ์อยู่ทุก 3 ปีนี่นะคะ แต่ว่าเขาได้แม่เขานะคะ ออกมาเป็นงัวขาวคือแม่เขา แต่พ่อเขาเป็นงัวแดง บราห์มันแดงค่ะ นะคะ ก็เลยออกมารูปร่างแม่เขาเป็นงัวตัวมันใหญ่นะ ใหญ่ยาวเนาะ ลูกออกมาค่ะพุ้นนะ นะคะ ขายาว ตัวยาว หนังหนา เหง้าหางใหญ่ ลักษณะดีมาก อันไข่สองหน่วยก็เสมอกันเลยนะคะ เหมาะสำหรับเอาเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้นี่นะคะ ตรงเนี้ย งัวยังบ่ฮอด งัวซะสิได้ ยังกินนมอยู่แหม 8-9 เดือนนะคะ 8-9 เดือนเด้นี่ งัวยังบ่ทันได้ฮอดปีเด้นี่ 9 เดือนนี่นะคะ ยังกินนมอยู่ ยังบ่ทันได้น้อง แม่เขาท้องอยู่นะคะ อันนี้ก็คืออีกการทำงาน ยามมื้อเว็นก็อยู่บ้าน จัดรายการ ขายของอยู่หน้าร้านนะคะ มีร้านมีช็อปหน้าร้านน้อยๆดอก <laughs> ขายสมุนไพร ขายทุกอย่างนะคะ ก็เลยมื้อแลงมาก็มาสวน มาสวนก็คือมาดูแลความเรียบร้อยนะคะ ช่วงนี้มาดูแลความเรียบร้อยเรื่อง โรคระบาดนี่ละ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็ต้องดูแลด้วยตนเอง เพราะว่าเฮาต้องดูแลว่ายามมื้อเช้าสามก้อน ราดด้วยกากน้ำตาล ยามมื้อเช้าตั้งแต่เช้ากะสามก้อนราดด้วยกากน้ำตาล อันนี้คือฟางให้งัว พอ 9 โมง 9 โมงนี่เฮาก็ปล่อยเลย ปล่อยให้เขาแทะเล็มหมดมื้อ หิวน้ำก็นอนลงกินในสระนะคะ ฝนตกยามใดเข้าคอกยามนั้นนะคะ แต่มื้อนี้ฝนตกว่ามื้อนี้ช่วง 3 โมง 3 โมงกว่า 4 โมงนี่นะคะ เขาก็เลยไล่เข้าคอกนะคะ ไล่เข้าคอก ก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะ คือการดูแลสัตว์หนึ่งเราต้องทำด้วยใจรัก มันก็เมื่อยบ่ ยากบ่ บ่เมื่อยบ่ยากค่ะพี่น้อง อยู่ที่เฮาทำแล้วมีความสุขนะคะ อันนี้แม่นางเด้นี่ งัวแม่นาง อันนี้แม่ใหญ่นี่ เห็นบ่นะคะ ถ้าเฮาทำด้วยใจ ด้วยใจรักสัตว์อะค่ะ นะคะ เป็นอาชีพที่เฮาอย่ามองข้ามเด้อค่ะ อาชีพเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ พ่อแม่พาเลี้ยง เฮาสิบ่อึดอยู่อึดกินนะคะ ถึงจะมีหนี้สินก็เขาสามารถปลดหนี้สินให้เฮาได้ เขาสามารถซื้อรถให้เฮาได้ เขาสามารถเฮ็ดบ้านให้เฮาได้ เขาเฮ็ดให้เฮาได้กินดีมีสุขได้ นี่ก็คือการเลี้ยงงัวควายปศุสัตว์นะคะ เลี้ยงแบบธรรมชาตินี่ คอกแบบโบราณนี่แหละนี่นะคะ แบบนี้ล่ะ เลี้ยงไว้เถอะค่ะ เป็นอาชีพที่หน้าตาบ่ กินไก่บ่หอม หน้าตาบ่สดใส บ่งามนะคะ แต่เฮาทำแล้วเฮ็ดให้ครอบครัวกินดีมีสุข ที่อาชีพที่บ่ควรมองข้ามนะคะ เป็นอาชีพที่บ่มีเสาร์อาทิตย์ค่ะ ขี้งัวก็ขายได้ ขี้ควายก็ขายได้ ขี้ม้าก็ขายได้นะคะ อันนี้ก็ 6 โมงกว่าแล้ว แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็สิขออนุญาตอำลากันไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมเข้ามาเบิ่งแล้วกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้ อย่าลืมเข้ามาเบิ่งแล้วกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป อ๋อ นี่ๆๆ มาแล้วค่ะ มาแล้ว ไอ้หนึ่งค่ะ ชื่อหนึ่งเด้อค่ะ ตัวนวลๆ นั่นน่ะนะคะ แน่ แน่ๆๆๆ เห็นบ่ เออ <laughs> อย่าทำน้อง อย่าทำน้อง อย่าแกล้งน้อง อยู่นำกัน อยู่นำกัน เฮาใหญ่แล้วเด้ เออ อยู่นำกัน เออ เฮาใหญ่แล้ว อยู่นำกันลูก อยู่นำกัน เขาเป็นน้อง อยู่นำกัน อย่าไปชนเขานะคะ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ